หนึ่งวันพันเหตุการณ์คือเก่าค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้หิมะตกโอ้บ่แม่นลูกเห็บตกค่ะทุกคนค่ะ ยามเช้ามาก็แม่นฝนตกสายมาก็แม่นลูกเห็บตกจ้ะทุกคน เห็นดังภาพเลยจ้ะพี่น้องค่ะโอ้ยว่าสิตัดหญ้ามื้อนี้เด้อจ้ะเพราะว่าพ่อบ้านบ่มีวันหยุดอีกแล้วจ้ะทุกคนค่ะพอดีสายมาแดดออกก็ฟ้าวกันตัดหญ้าค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ลูกๆบอกว่าอยากได้รางวัลว่าซั้นเอาพ่อบ้านก็เลยถามลูกๆว่าสิกินหยังล่ะว่าซั่นเอออยากกินซูชิว่าซั่นคุณแม่กับคุณพ่อก็เลย ไปจัดมาให้ชุดหนึ่งจ้ะทุกคนค่ะชุดนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบยูโรจ้ะพี่น้องว้ายมื้อนี้กระเป๋าแฟบอีกแล้วทุกคนค่ะอ้าวบ่เป็นหยังในเมื่อมื้อนี้เป็นมื้อทำความสะอาดบ้านเนาะจ้ะมื้อนี้ก็เฮ็ดหลายอย่างเลยจ้ะเป็นมื้อวันหยุดที่บ่ได้หยุดคือว่าล่ะจ้ะพี่น้อง หน้าร้อนมาก็บ่อึดแต่แนวสิเฮ็ดเก็บบ้านเมี้ยนเรือนจ้ะทุกคนค่ะนี่มื้อนี้ก็สิเลยสิเฮ็ดซุปสาหร่ายเพิ่มเติมนิดหน่อยจ้ะพี่พี่น้องค่ะซุปสาหร่ายแมวเหมียวก็เฮ็ดบ่ยากค่ะพี่น้องก็ต้มสาหร่ายไว้ใส่รสดีแล้วก็กระเทียมเจียวอ่าพริกไทยนะคะพี่น้องลูกสาวกลับมาพอดีจ้ะทุกคนนางก็สิว่าสิเฮ็ดไข่ใส่เองว่าซั่นเออเอาในเมื่อนางเป็นคนเฮ็ดซุปสาหร่ายแซ่บก็ให้จัดไปจ้ะทุกคน นางบอกว่าเฮ็ดจั่งซี้เด้อมาม่าจั่งมันจั่งสิเป็นตอนดีเพิ่นว่าโอ๊ยสอนเราพร้อมพู้นแล้ว <laughs> แล้วแมวเหมียวก็สิผัดไทยต่อค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าย้านกินซูชิแล้วบ่อยู่ท้องเด้อทุกคนค่ะ เฮ็ดง่ายๆค่ะผัดหอมเรียบร้อยแล้วก็ใส่อั่นน้ำบักขามเปียกที่มีเหลืออันน้อยนิดของแมวเหมียวแล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ผงปรุงเอลซ่าของเราน้ำปลาโรยจ้ะทุกคนค่ะบ่ต้องใส่หยังหลายจ้ะทุกคนอ่าถ้าบ่แซ่บบ่นัวก็เพิ่มเติมไปด้วยซอสมะเขือเทศให้มีรสชาติให้มีสีสันขึ้นมาแหน่จักหน่อยจ้ะทุกคนหลังจากนั้นแมวเหมียวก็สิไปอ่าคั่วไข่ไว้เด้อจ้ะพี่น้องก็เอาเส้นที่เราแช่ข้ามอ่าชั่วโมงสองชั่วโมงนั่นแหละเอาแช่ไว้ให้มันนิ่มซะก่อนแล้วลงมาผัดพร้อมกะหล่ำนะจ๊ะพี่น้องบ่มีถั่วงอกเด้อจ้ะเติมน้ำลงไปนิดหน่อยจ้ะทุกคนค่ะนี่พันโคเลโคเลไปช่วงนี้ก็สิใช้ไฟแรงแหน่จักหน่อยจ้ะทุกคน แต่ต้องขยันคนเส้นเด้อจ้ะบ่ซั้นมันสิสุกบ่ทั่วถึงเนาะพอได้ที่แล้วแม่เหมียวก็สิเอาอ่าไข่เราลงไปแล้วต้นหอมลงไปจ้ะทุกคนค่ะนี่ตามภาพเลยจ้ะเฮ็ดง่ายๆสไตล์แมวเหมียวจ้ะกินง่ายๆอยู่ง่ายๆว่าแต่เฮ็ดมันสุกจ้ะทุกคน <laughs> นี่ล่ะจ้ะเรียบร้อยแล้วอาหารเพิ่มเติมนอกจากซูชิฉันว่าฉันกินบ่แล้วข้าวแล้วท้องอีหลีล่ะจ้ะบัดนี้พ่อบ้านก็มาทอดกุ้งเทมเทมปุระต่อจ้ะ เพื่อที่ให้อลิซากินนะคะเพราะว่านางกินปลาดิบบ่เป็นอันนี้ก็สั่งมาเพื่ออลิซาน้อยนำจ้ะพี่น้องฮอดเวลากินแล้วยายแมวเหมียวก็จัดไปจ้ะทุกคนค่ะก่อนอื่นก็สตาร์ทด้วยซุปสาหร่ายก่อนเนาะทุกคนมื้อนี้ซุปสาหร่ายลูกเฮ็ดแซ่บนัวแรงค่ะทุกคนค่ะซดผู้ละถ้วยละบ่วงจ้ะทุกคน พอสดแล้วก็เริ่มทำการกินซูชิกันเลยจ้ะทุกคน มื้อนี้แมวเหมียวก็สิพยายามเน้นกินแบบไอ้ที่มันสุกเนาะจ้ะพี่น้อง อันดิบก็สิกินอยู่คำสองคำนี่ห้าหกคำนี่ล่ะจ้ะพี่น้องค่ะ แมวเหมียวก็บ่ค่อยถนัดปานใดก็สิถนัดกินข้าวหรือกินอาหารไทยไปจั่งซั้นถ้าซูชิก็สิกินแนวทอดๆสุกๆแหน่จักหน่อย <laughs> แต่ก็แซ่บเด้อจ้ะพี่น้องถ้าโดนๆกินเที่ยนะมื้อนี้บ่แม่นหยังดอกไอ้เมื่อห้าปีที่แล้วเนาะแมวเหมียวได้พาลูกไปไปกินยาโยอิเนาะบัดนี้ แมวเหมียวบัดแชร์ในเฟซส่วนตัวไปบัดนี้ลูกกับพ่อบ้านเห็นเพิ่นว่าเออจั่งซั้นก็ถ้าลูกอยากกินก็มื้อนี้จัดสักหน่อยในมื้อเดียวกันเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่เห็นบ่การลงสตอรี่ไว้บ่แม่นหยังเด้อจ้ะพี่น้องเพื่อให้อ่ากระตุ้นการอยากการกินของเจ้าของ <laughs> เห็นอดีตแล้วปัจจุบันก็อยากคือกันนะจ๊ะพี่น้องเออนี่เห็นบ่แม่เหมียวก็กินอันนี้พ่อบ้านทอดมาร้อนๆค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยจะแม่นร้อนแรงหางกุ้งก็บ่ออกเด้อจ้ากรอบดี <laughs> นะเอายัดเข้าไปเต็มปากเต็มคำคักเนาะยายเหมียวเอ้ยนี่อะมื้อนี้ก็สิกินทูน่าเนาะค่ะพี่น้องอะยัดเข้าไปอ้าวซั่วเข้าไป เออแซ่บหนำใจค่ะทุกคนขาขึ้นดังหินๆ <laughs> ชนิดที่ว่ากินข้าวแล้วบ่ไหวคุณแม่ต้องหาแนวดับคาวค่ะทุกคนบ่ซั้นสู้ต่อบ่ไหวอ้าวกึบกับ เออ <laughs> อาว่าซั่น <laughs> เอาว่าสิเอาอันสองพ่อบ้านมาให้นำแหน่ว่าซั่น <laughs> ก็เลยได้ยกให้พ่อบ้านจ้ะตามด้วยซุปคือเก่าล่ะพี่น้องค่ะกับผัดไทยของกับของคือเก่านอกนั้นก็แม่นลูกๆกับสามีกินค่ะพี่น้องเอาเขาว่าแบ่งไปกินอีกจักอันแน่นี่มันเหลือเพิ่นว่าเออเอาคุณแม่ก็เลยต้วยเอามานะจ๊ะพี่น้องกินคู่กับวาซาบิกับไอ้ขิงดองค่ะทุกคนค่ะเอายัดรวยหลายโอ้ยแซ่บหลาย ตามจริงก็บ่ค่อยมักปานใดดอกจ้าก็กินญ้อนเสียดาย <laughs>